ใต้ผืนน้ำสีมรกตอันกว้างใหญ่ไร้ขอบเขต ซึ่งกาลเวลาดูราวจะหยุดนิ่ง ณใจกลางนครบาดาล นครใต้สมุทรที่วิจิตรตระการตายิ่งกว่าจินตนาการใดๆ เมืองแห่งนี้สร้างขึ้นจากแก้วมณีหลากสีสัน เปล่งประกายเรืองรองด้วยแสงทิพย์ที่สาดส่องลงมาจากเบื้องบนผ่านม่านน้ำระยิบระยับ ประดับประดาด้วยปะการังแก้วเจ็ดสีที่สูงเสียดฟ้า และไข่มุกเม็ดงามที่ส่องสว่างดุจดวงดาว น้ำพุใต้น้ำพวยพุ่งขึ้นเป็นสายธารทิพย์ ประดับด้วยสาหร่ายทะเลเรืองแสงหลากชนิด ที่พลิ้วไหวตามกระแสน้ำ ราวกับผืนผ้าไหมโบกสะบัด ปลาทะเลสีสันสดใสแหวกว่ายอย่างอิสระ ราวกับอัญมณีมีชีวิต ภายในท้องพระโรงอันโอ่อ่าของนครบาดาล พญานาคราชศรีสุโธนาคิน ผู้เป็นใหญ่แห่งนาคพิภพ ประทับอยู่บนบัลลังก์แก้วมณีรัตนชาติที่สลักสลาอย่างวิจิตรบรรจง แสงจากบัลลังก์สะท้อนต้องพระวรกายสีนิลเข้มของพระองค์ จนเรืองรองดุจมรกตยามต้องแสงจันทร์ เกล็ดนาคแต่ละเกล็ดวาววับราวกับอัญมณีล้ำค่า ขนดกายอันใหญ่โตมโหฬารทอดตัวยาวออกไป บ่งบอกถึงอำนาจและบารมีที่สั่งสมมานับพันปี ดวงเนตรสีทองของพระองค์ ทอประกายฉายแววครุ่นคิดลึกซึ้ง แฝงด้วยความไม่สบายใจบางอย่างที่ยากจะอธิบาย ท่านพ่อ เหตุใดท่านจึงดูโศกเศร้าเช่นนี้ไปคะ เสียงหวานใสของพระนางพญานาคินีศรีปทุมมา พระธิดาองค์เดียวของพญานาคราช ผู้มีงดงามดุจดวงดาวในยามค่ำคืน เอ่ยถามขึ้นด้วยความห่วงใย พระนางมีพระเกศายาวสลวยสีดำขลับ ประดับด้วยเกล็ดทับทิมสีแดงสด ที่เปล่งประกายงามจับตา พระพักตร์ของพระนางแม้จะสดใส แต่ดวงเนตรสีมรกตก็ฉายแววความกังวล เมื่อเห็นพระบิดามีพระอาการเช่นนั้น พระนางกำลังจัดแต่งเกล็ดทับทิมประดับพระเกศาอยู่หน้ากระจกสะท้อนน้ำที่ทำจากไข่มุกขัดเงา ซึ่งสามารถสะท้อนภาพได้คมชัด ราวกับกระจกบนโลกมนุษย์ พญานาคราชถอนหายใจยาว พลางหันมามองพระธิดาด้วยแววตาอ่อนโยน ที่เต็มไปด้วยความรัก ปทุมมาเอ๋ย พ่อครุ่นคิดถึงป่าหิมพานต์ดินแดนที่เล่าขานกันว่า เป็นที่สถิตของเหล่าทวยเทพ อสูร และสัตว์วิเศษนานาชนิด พระองค์เว้นช่วงเล็กน้อย สายพระเนตรโทษมองออกไปยังม่านน้ำเบื้องนอก ราวกับภาพป่าหิมพานต์ได้ปรากฏขึ้นตรงหน้าในห้วงความคิด พ่อได้ยินเรื่องราวความงดงามและความอุดมสมบูรณ์ของที่นั่นมานานนัก ทั้งภูเขาที่สูงเสียดฟ้า ต้นไม้ใหญ่ที่เขียวชอุ่มตลอดกาล ดอกไม้นานาพันธุ์ที่ส่งกลิ่นหอมฟุ้งไปทั่ว และสัตว์วิเศษที่แหวกว่ายในอากาศ และบนผืนดินอย่างอิสระ ราวกับภาพวาดที่งดงามที่สุดที่ธรรมชาติรังสรรค์ขึ้นมา พระนางปทุมมาขมวดคิ้วเล็กน้อย ด้วยความสงสัยและความกังวล แต่ท่านพ่อ พญาครุฑเป็นศัตรูของเราไม่ใช่หรือเพคะ เสียงของพระนางแฝงด้วยความกังวลอย่างเห็นได้ชัด ด้วยตำนานความบาดหมางระหว่างนาคกับครุฑนั้น ถูกเล่าขานมาตั้งแต่บรรพกาล บทเรียนจากบรรพบุรุษที่ถูกพญาครุฑจับกิน ยังคงฝังลึกอยู่ในความทรงจำของชาวนาคทุกคน หากเราขึ้นไปบนโลกมนุษย์ เกรงว่าจะเกิดอันตรายได้ พญาครุฑอาจจะเฝ้ารอคอยที่จะโจมตีเราอยู่ก็เป็นได้ ความกังวลฉายแววในแววตาของพระนาง เมื่อนึกถึงภาพพญาครุฑที่มีพละกำลังมหาศาล และกรงเล็บอันคมกริบ ที่สามารถฉีกกระฉากร่างของนาคได้อย่างง่ายดาย นั่นสิ นั่นคือสิ่งที่พ่อกังวล พญานาคราชพยักหน้าเห็นด้วย พลางรำลึกถึงเรื่องราวในอดีต ที่บรรพบุรุษของพระองค์ต้องเผชิญหน้ากับพญาครุฑหลายครั้งหลายครา และความสูญเสียที่เกิดขึ้น แต่ในห้วงลึกของหัวใจ พ่อกลับรู้สึกถึงบางสิ่งบางอย่าง ที่ดึงดูดพ่อไปอย่างที่นั่น ราวกับมีชะตาลิขิตบางอย่าง ที่รอคอยให้พ่อไปค้นพบ พระองค์หลับพระเนตรลงช้าๆ พยายามทำความเข้าใจกับความรู้สึกที่อธิบายไม่ได้นี้ ภาพของป่าหิมพานต์ในจินตนาการ ผุดขึ้นมาในมโนสำนึกอีกครั้ง คราวนี้ภาพนั้นชัดเจนยิ่งขึ้น ราวกับพระองค์กำลังยืนอยู่ท่ามกลางป่าจริงๆ ได้ยินเสียงลมพัดผ่านยอดไม้ ได้กลิ่นหอมของดอกไม้ป่า และรู้สึกถึงพลังชีวิตที่ไหลเวียนอยู่ทุกอนูของผืนป่าเอนนั้น ความปรารถนาที่จะไปเยือนป่าหิมพานต์ไม่ได้เป็นเพียงความอยากรู้อยากเห็นอีกต่อไป แต่เป็นแรงขับเคลื่อนที่ไม่อาจต้านทานได้ ราวกับเป็นพันธสัญญาที่มองไม่เห็นกับผืนป่าอันศักดิ์สิทธิ์แห่งนั้น
ด้วยความมุ่งมั่นและแรงปรารถนาอันแรงกล้าที่แผ่ซ่านไปทั่วจิตวิญญาณ พญานาคราชศรีสุโธนาคิน ทรงตัดสินพระทัยออกเดินทางสู่ป่าหิมพานต์ แม้จะทรงตระหนักถึงอันตรายที่รออยู่เบื้องหน้า แต่ความอยากรู้อยากเห็น และความรู้สึกดึงดูดจากดินแดนลี้ลับนั้น มีพลังเหนือกว่าสิ่งใด พระองค์เตรียมตัวอย่างรอบคอบ โดยมีพระนางปทุมมา พระธิดาผู้เป็นที่รักติดตามไปด้วย แม้หัวใจของพระนางจะเต็มไปด้วยความกังวลต่ออันตรายที่อาจเกิดขึ้น แต่ความรักและความภักดีอันเปี่ยมล้นต่อพระบิดา ก็ทำให้พระนางไม่อาจทอดทิ้ง ให้พระองค์ต้องเดินทางไปเผชิญหน้ากับพยันตรายเพียงลำพังได้ การเดินทางจากบาดาลอันลึกล้ำสู่โลกมนุษย์นั้นแสนยาวนาน และเต็มไปด้วยอุปสรรคนานับประการ พวกเขาต้องฝ่ากระแสน้ำวนอันเชี่ยวกราก ที่สามารถฉุดรั้งทุกสิ่งให้จมดิ่งลงสู่ก้นบึงของมหาสมุทร พญานาคราชต้องใช้พละกำลังและประสบการณ์อันยาวนานในการนำทาง หลบเลี่ยงฝูงสัตว์ร้ายใต้น้ำที่มีเขี้ยวเล็บคมกริบ และดวงตาที่เรืองแสงในความมืดมิด พวกเขาต้องว่ายผ่านซอกหินปะการังที่แคบและซับซ้อน เพื่อพยายามซ่อนกายจากสายตาอันคมกริบของพญาครุฑ ซึ่งอาจจะโฉบลงมาจากเบื้องบนเมื่อใดก็ได้ เสียงกระพือปี่อันทรงพลังของพญาครุฑที่เล่าขานกันมา ยังคงหลอกหลอนอยู่ในส่วนประสาทของชาวนาคเสมอ เมื่อขึ้นสู่พื้นดินเบื้องบน สิ่งแรกที่สัมผัสได้คืออากาศที่แตกต่างออกไปจากบาดาลอย่างสิ้นเชิง อากาศที่นี่อบอวลไปด้วย กลิ่นหอมของดิน น้ำ และพืชพันธุ์นานาชนิด ที่ลอยมาตามสายลม ราวกับกำลังสูดดมกลิ่นอายแห่งชีวิตโดยตรง แสงอาทิตย์ยามเช้าสาดส่องลงมาต้องเกล็ดสีนิลของพญานาคราช และเกล็ดสีเขียวมรกตของพระนางปทุมมา จนเกิดประกายระยิบระยับราวกับอัญมณีมีชีวิต ความอบอุ่นจากแสงอาทิตย์ เป็นความรู้สึกแปลกใหม่ที่น่าอัศจรรย์สำหรับเหล่านาค ที่ใช้ชีวิตอยู่ใต้ผืนน้ำอันมืดมิดมาโดยตลอด งดงามเหลือเกินเพคะท่านพ่อ พระนางปทุมมาอุทานด้วยความตื่นตาตื่นใจ ดวงตาเบิกกว้างเมื่อได้เห็นต้นไม้น้อยใหญ่ที่สูงตระหง่านเสียดฟ้า ยอดของมันปกคลุมไปด้วยเมฆหมอกจางๆ บางต้นมีเถาวัลย์ขนาดใหญ่พันเกี่ยวเลยขึ้นไปจนสุดลูกหูลูกตา ราวกับสะพานเชื่อมระหว่างพื้นดินกับสวงสวรรค์ บางต้นออกดอกสีสันสดใส ทั้งสีแดงฉาน สีเหลืองทอง สีม่วงคราม ส่งกลิ่นหอมฟุ้งไปทั่วบริเวณ ชวนให้รู้สึกสดชื่นและผ่อนคลายอย่างน่าอัศจรรย์ ผีเสื้อหลากสีโบยบินไปมาระหว่างดอกไม้ ราวกับกำลังรายรำอยู่บนพื้นฟ้าสีคราม ขณะที่เดินทางลึกเข้าไปในป่าหิมพานต์ พวกเขาได้พบกับสิ่งมีชีวิตที่ไม่เคยเห็นมาก่อนในตำนานที่เล่าขาน กินรีร่อนรำอยู่บนฟากฟ้าด้วยปีกที่อ่อนช้อย สง่างามราวกับนางอัปสรที่ลงมาจากสวรรค์ บางครั้งพวกเขาก็ได้ยินเสียงกินรีเล่นดนตรีเสียงไพเราะราวกับเสียงทิพย์ บรรเลงเพลงแห่งธรรมชาติที่ปลุกเร้าจิตวิญญาณให้เคลิ้มเคลิม มักกะลีผล ห้อยระย้าอยู่บนต้นไม้ ดูคล้ายสตรีรูปงามยามต้องลมไหว ผิวพรรณเปล่งปลั่งน่าสัมผัส พญานาคราชและพระนางปทุมนาต่างหยุดชะงักด้วยความทึ่งในความอัศจรรย์ของสิ่งมีชีวิตเหล่านี้ เสียงน้ำตกใสสะอาดที่ไหลรินลงมาเป็นสาย คลอเคลียวกับเสียงนกร้องขับฉาน ทำให้ป่าหิมพานต์แห่งนี้เต็มไปด้วยชีวิตชีวา และความมหัศจรรย์ที่ไม่อาจพบเจอได้ที่ใด นี่คือป่าหิมพานต์อย่างแท้จริงสินะพญานาคราช พระองค์สัมผัสได้ถึงพลังงานบางอย่างที่แผ่ซ่านอยู่ทั่วบริเวณ เป็นพลังงานแห่งชีวิตที่บริสุทธิ์ ความสงบที่แทรกซึมอยู่ทุกอณูของอากาศ และความอุดมสมบูรณ์ที่พร้อมจะหล่อเลี้ยงทุกสรรพสิ่ง มันเป็นความรู้สึกที่ต่างจากความยิ่งใหญ่ของนครบาดาล แต่เป็นความยิ่งใหญ่ที่เกิดจากความบริสุทธิ์ของธรรมชาติ และความกลมกลืนของสรรพสิ่ง ทำให้หัวใจของพญานาคราชที่เคยหนักอึนเบาลงราวกับได้ปลดปล่อยจากภาระที่หนักอึ้งอ่วง
ในขณะที่พญานาคราชศรีสุทโธนาคิน และพระนางปทุมมา ต่างกำลังเพลิดเพลินกับความงดงาม และความมหัศจรรย์ของป่าหิมพานต์ที่ไม่มีที่สิ้นสุด ทันใดนั้น เสียงปีกอันทรงพลังก็ดังกระหึ่มขึ้นบนท้องฟ้า เป็นเสียงที่คุ้นเคยและเป็นที่หวาดหวั่นของชาวนาคมานับพันปี พญานาคราชและพระนางปทุมมาต่างหันไปมองพร้อมกันด้วยความระแวง ดวงเนตรสีทองของพญานาคราชรีลงด้วยความตื่นตัวสูงสุด พระองค์เตรียมพร้อมที่จะรับมือกับทุกสถานการณ์ พญาครุฑร่อนลงมาเบื้องหน้าพวกเขาอย่างสง่างาม บนศีรษะมีขนหงอนสีแดงเพลิงโดดเด่น ดวงตาคมกริบสีทอง จ้องมองตรงมาที่เหล่านาค แสงอาทิตย์ที่สะท้อนกับขนุนนกสีทองอารามทำให้พญาครุฑดูยิ่งใหญ่และน่าเกรงขาม กรงเล็บอันแข็งแกร่งดูพร้อมที่จะตะครุบเหยื่อได้ทุกเมื่อ บรรยากาศตึงเครียดขึ้นในทันที ความบาดหมางที่ฝังรากลึกมานับพันปีระหว่างสองเผ่าพันธุ์นี้ ดูเหมือนจะปะทุขึ้นอีกครั้ง ทั้งสองเผ่าพันธุ์ต่างจ้องมองกันด้วยความระมัดระวัง พญานาคราชขยับกายไปยืนเบื้องหน้าพระนางปทุมมา เพื่อปกป้องพระธิดาอย่างเต็มที่ ขนดกายของพระองค์ขยับเล็กน้อย เพื่อแสดงถึงการเตรียมพร้อมเข้าต่อสู้ ส่วนพระนางปทุมมาก็ขยับกายเข้าใกล้พระบิดามากขึ้น พระพักตร์ฉายแววกังวล แต่ก็พร้อมที่จะเผชิญหน้ากับชะตากรรม แต่แล้วสิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น พญาครุฑกลับไม่ได้แสดงท่าทีคุกคาม ตรงกันข้าม กลับมีแววตาแห่งความสงสัยใคร่รู้ ฉายชัดในดวงตาคมกริบนั้น พญาครุฑลดท่าทีแข็งกร้าวลงเล็กน้อย พลางเอ่ยถามด้วยเสียงกังวานและทรงอำนาจ นาค เหตุใดจึงมาปรากฏกายในป่าหิมพานต์แห่งนี้ ดินแดนที่มิใช่วิสัยของพวกเจ้า น้ำเสียงของพญาครุฑไม่ได้เต็มไปด้วยความเกลียดชังอย่างที่คาดไว้ แต่แฝงไปด้วยความอยากรู้และบางอย่างที่คล้ายกับความเหนื่อยหน่าย พญานาคราชศรีสุโธนาคิน ตัดสินใจเล่าความจริงทั้งหมดถึงความปรารถนาอันแรงกล้า ที่จะมาเยือนป่าหิมพานต์แห่งนี้ ความรู้สึกดึงดูดที่ไม่สามารถอธิบายได้ รวมถึงความปรารถนาที่จะค้นพบสิ่งใหม่ๆ และเรียนรู้จากโลกที่อยู่เหนือบาดาล พระองค์เล่าถึงความงดงามที่ได้พบเจอ และความมหัศจรรย์ของสิ่งมีชีวิตต่างๆ ที่ไม่เคยเห็นมาก่อน พญาครุฑฟังอย่างตั้งใจ พยักหน้าเป็นระยะระยะ ราวกับกำลังพิจารณาทุกถ้อยคำอย่างถี่ถ้วน
เมื่อพญานาคราชเล่าจบ พญาครุฑก็ถอนหายใจยาว ก่อนจะกล่าวด้วยน้ำเสียงที่อ่อนลงกว่าเดิม ข้าเองก็เบื่อหน่ายกับความบาดหมางที่ดำเนินมานับพันปีแล้ว นาค ความบาดหมางที่ไม่มีวันสิ้นสุดนี้ มีแต่จะนำพาความสูญเสียมาสู่ทั้งสองฝ่าย พญาครุฑเงยหน้ามองผืนฟ้ากว้างใหญ่ เราต่างมีหน้าที่ดูแลความสมดุลของโลกนี้ ไม่ว่าจะเป็นใต้น้ำหรือบนบก หากเรามัวแต่รบรากัน โลกนี้ก็คงจะไม่สงบสุขเป็นแน่ คำกล่าวของพญาครุฑทำให้พญานาคราชและพระนางปทุมมาต่างประหลาดใจเป็นอย่างมาก จากความเป็นศัตรูที่ฝังรากลึก ความเข้าใจได้ก่อกำเนิดขึ้นอย่างช้าๆ พญาครุฑเสนอตัวที่จะเป็นผู้นำทางให้พญานาคราชและพระนางปทุมมาได้สำรวจป่าหิมพานต์อย่างปลอดภัย พวกเขาทั้งสามเดินทางร่วมกันอย่างกลมกลืน พญาครุฑเล่าเรื่องราวของสิ่งมีชีวิตต่างๆในป่า อธิบายถึงลักษณะนิสัย พลังวิเศษ และความสำคัญของสัตว์เหล่านั้นในระบบนิเวศของป่าหิมพานต์ พระองค์ยังอธิบายถึงความสำคัญของป่าหิมพานต์ในฐานะศูนย์กลางแห่งสรรพสิ่ง เป็นดินแดนที่เชื่อมโยงระหว่างโลกมนุษย์ สวรรค์และบาดาลเข้าไว้ด้วยกัน ความรู้และประสบการณ์ที่พญาครุฑแบ่งปันทำให้พญานาคราชและพระนางปทุมมามองโลกกว้างขึ้นอย่างคาดไม่ถึง พญานาคราชและพระนางปทุมมาได้เห็นว่าโลกใบนี้กว้างใหญ่เพียงใด มีสิ่งที่ไม่เคยคาดคิดและงดงามมากมายรอคอยให้ค้นพบ พวกเขาได้เห็นอัปสรร่ายรำอยู่ท่ามกลางหมู่เมฆด้วยท่วงท่าที่อ่อนช้อยงดงาม ปีกทิพย์ของพวกนางพลิ้วไหวตามลมราวกับผ้าไหมโปร่งแสง ได้ยินเสียงเทพบุตรและเทพธิดา รื่นเริงในสวรรค์ที่อยู่บนยอดเขาสูงเสียดฟ้า เสียงดนตรีทิพย์และเสียงหัวเราะของเหล่าทวยเทพ ดังก้องไปทั่วหุบเขา พวกเขายังได้พบกับฤาษีผู้บำเพ็ญเพียรในถ้ำลึก ซึ่งสอนปรัชญาแห่งชีวิต และการอยู่รวมกับธรรมชาติให้แก่พวกเขา การเดินทางครั้งนี้ไม่ได้เป็นเพียงการสำรวจสถานที่ แต่เป็นการเดินทางแห่งจิตวิญญาณ ที่ทำให้พวกเขาได้เรียนรู้คุณค่าของการเปิดใจยอมรับความแตกต่าง และการอยู่รวมกันอย่างสันติสุข
วันเวลาในป่าหิมพานต์ผ่านไปอย่างรวดเร็วราวกับความฝันอันแสนสั้น ทุกย่างก้าวที่เดินไปในผืนป่าแห่งนี้ เต็มไปด้วยความประทับใจและความรู้ใหม่ๆ พญานาคราชศรีสุทโธนาคินทรงค้นพบสิ่งที่พระองค์ตามหามาโดยตลอด ไม่ใช่เพียงความงดงามของป่าหิมพานต์ตามคำร่ำลือ แต่เป็นการเข้าใจถึงความเป็นไปของโลก การยอมรับความแตกต่างของสิ่งมีชีวิตและเผ่าพันธุ์ต่างๆ และที่สำคัญที่สุดคือ การอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุข ไม่ว่าจะเป็นนาค ครุฑ เทพ หรือสัตว์วิเศษ ทุกสรรพสิ่งล้วนเป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาติที่ต้องพึ่งพากันและกัน ท่านพ่อ เราควรจะกลับบาดาลแล้วหรือไปคะ พระนางปทุมมา เอ่ยถามด้วยน้ำเสียงแผ่วเบา แฝงด้วยความอาลัยอาวรณ์ เพราะพระนางเองก็หลงรักป่าหิมพานต์แห่งนี้ไม่น้อย ความงดงามและความสงบสุขของที่นี่ ได้ซึมซับเข้าไปในหัวใจของพระนาง ทำให้พระนางรู้สึกผูกพันกับดินแดนแห่งนี้อย่างลึกซึ้ง พญานาคราช พยักหน้าด้วยความรู้สึกที่เปี่ยมล้นไปด้วยความสุขและความอิ่มเอมใจ ใช่ปทุมมา ถึงเวลาที่เราจะต้องกลับแล้ว พระองค์ทอดพระเนตรมองไปยังทิวทัศน์เบื้องหน้า ซึ่งเต็มไปด้วยต้นไม้ใหญ่และภูเขาสลับซับซ้อน แสงอาทิตย์ยามเย็นสาดส่องลงมา ยอมให้ผืนป่าเป็นสีทองอาราม แต่ประสบการณ์ครั้งนี้จะอยู่ในความทรงจำของเราตลอดไป มันจะเป็นบทเรียนอันล้ำค่า ที่สอนให้พ่อได้เรียนรู้สิ่งที่ไม่เคยรู้มาก่อน พระองค์ยิ้มอย่างอ่อนโยนให้พระธิดา พระพักตร์ของพระองค์ดูผ่อนคลายและมีความสุขอย่างแท้จริง ก่อนจากลา พญาครุฑยืนอยู่เบื้องหน้าพวกเขาด้วยท่าทีสงบนิ่ง แม้จะไม่ได้พูดอะไรมากนัก แต่สายตาของพญาครุฑก็ฉายแววถึงความเคารพและมิตรภาพที่เกิดขึ้นอย่างแท้จริง พระองค์กล่าวกับพญานาคราชด้วยน้ำเสียงจริงใจและหนักแน่น หวังว่าเราจะได้พบกันอีก และความบาดหมางระหว่างเราที่ดำเนินมายาวนานนับพันปีจะจบสิ้นลงเสียที คำพูดนี้ไม่ได้เพียงเป็นการกล่าวอำลา แต่เป็นพันธสัญญาแห่งความสงบสุข ที่ทั้งสองเผ่าพันธุ์หวังว่าจะคงอยู่ตลอดไป พญานาคราชศรีสุทโธนาคิน โค้งคำนับให้พญาครุฑด้วยความเคารพอย่างสุดซึ้ง นี่เป็นการแสดงออกถึงการยอมรับซึ่งกันและกัน ไม่ใช่ในฐานะศัตรู แต่ในฐานะผู้ร่วมดูแลความสมดุลของโลก ก่อนจะพาลูกสาวดำดิ่งกลับสู่บาดาล ทิ้งไว้เบื้องหลังคือป่าหิมพานต์อันงดงาม และความทรงจำแห่งมิตรภาพที่ไม่คาดฝัน ซึ่งจะถูกเล่าขานสืบไป เมื่อกลับมายังนครบาดาล พญานาคราชและพระนางปทุมมา ได้เล่าเรื่องราวการเดินทางอันอัศจรรย์ให้เหล่าบริวารฟัง การได้เห็นสีหน้าแห่งความประหลาดใจ และความตื่นเต้นของชาวนาค ทำให้พวกเขารู้สึกภาคภูมิใจที่ได้นำพาความรู้ใหม่ๆ และมุมมองที่กว้างขึ้นมาสู่ชาวนาคพิภพ พวกเขาตระหนักว่า โลกนี้กว้างใหญ่เกินกว่าที่จินตนาการ และความเข้าใจซึ่งกันและกันคือทางนำไปสู่สันติสุขที่แท้จริง ไม่ใช่เพียงแค่ในป่าหิมพานต์ แต่รวมถึงทุกสรรพสิ่งบนโลกใบนี้ เรื่องราวของพญานาคราชศรีสุทโธนาคิน และพระนางปทุมมา ในการเดินทางสู่ป่าหิมพานต์จึงไม่ได้เพียงแต่เป็นตำนานการผจญภัยที่น่าตื่นเต้น แต่เป็นบทเรียนอันลึกซึ้งของการเปิดใจเรียนรู้ การข้ามผ่านอคติที่ฝังรากลึกมานับพันปี และการค้นพบว่าแม้แต่ศัตรูเก่าแก่ก็สามารถเป็นมิตรกันได้ เมื่อต่างฝ่ายต่างเข้าใจในคุณค่าของความสงบสุข และการอยู่ร่วมกัน
ความหลากหลายไม่ใช่สิ่งน่ากลัว แต่เป็นความงดงามที่ทำให้โลกนี้สมบูรณ์แบบ